สวัสดีค่ะ วันนี้ myhappyphones นะคะ จะมารีวิวไฟฉายคาดหัวค่ะ และนี่นะคะก็คือไฟฉายคาดหัวนะคะ ที่จะรีวิวในวันนี้นะคะ ข้อดีของรุ่นนี้นะคะก็คือว่าจะกันน้ำกันฝนนะคะ เราสามารถใช้งานบนบกก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้กีฬาทางน้ำก็ได้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้กันน้ำอย่างดีเลยค่ะ ไฟฉายตัวนี้นะคะจะเหมาะกับงานเกษตรงานอุตสาหกรรมนะคะ เช่นการทำสวนกรีดยางอย่างนี้ก็เหมาะนะคะ หรือว่าจะเป็นการตกปลาทอดแหจับปลาจับสัตว์ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมเดินป่าตั้งแคมป์ แบบนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังใช้ในน้ำได้ด้วยนะคะ เช่นการดำน้ำนะคะ ใต้น้ำนะคะ ไฟฉายตัวนี้นะคะจะสามารถใช้งานได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะส่องสว่างระยะไกลเลยนะคะ ให้ความสว่างที่สูงค่ะ แล้วก็ช่างซ่อมรถยนต์นะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ รุ่นนี้ค่ะ ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซ่อมบำรุงเครื่องจักรก็เหมาะค่ะ รุ่นนี้นะคะใช้งานได้หลากหลายเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือลักษณะของสินค้านะคะ จะมีปุ่มเปิดปิดนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จแบตนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชาร์จไฟโดยชาร์จแบตเตอรี่นะคะ สำหรับเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมตัวนี้นะคะ จะมีขนาด แปด เซนติเมตรนะคะ ไฟก็จะส่องระยะไกลได้ถึง หนึ่งพัน เมตรเลยค่ะ เวลาใช้งานนะคะ นำตรงนี้นะคะ ออกนะคะ เราถึงจะเปิดไฟได้นะคะ ไฟจะมีสองแบบนะคะ ก็คือจะเป็นไฟแรงสุดนะคะ แล้วก็เป็นไฟธรรมดานะคะ สำหรับไฟแรงสุดนะคะ จะใช้เวลาทำงานนะคะ ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ โดยประมาณนะคะ แต่ถ้าเป็นไฟธรรมดานะคะ จะใช้งานได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยค่ะ แบตเตอรี่นะคะ จะมีความจุ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ ข้อควรแนะนำสำหรับรุ่นนี้นะคะ ควรชาร์จไฟทุกครั้งนะคะ หลังการใช้งานเสร็จนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันแบตเตอรี่เสื่อมนะคะ ตัวนี้นะคะใช้งานง่ายค่ะ มีแค่ปุ่มเปิดปิดนะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวคาดหัวตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะทดลองสวมใส่ให้ดูค่ะ สำหรับวิธีการใส่นะคะ เชือกคาดหัวนะคะ เราก็นำตัวมุมนี้นะคะ ไปใส่กับรูที่เขามีให้นะคะ ครบสามรูเลยนะคะ นี่นะคะ พอใส่ครบสามรูนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถปรับขนาดได้ด้วยค่ะ นี่นะคะ สามารถปรับขนาดได้ให้พอดีกับหัวเราได้เลยค่ะ และตรงนี้นะคะ ก็สามารถดึงออกมาได้ลักษณะนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าสามารถปรับระดับตามความเหมาะสม หรือว่าปรับระดับให้เหมาะกับการใช้งานได้เลยนะคะ วิธีสวมใส่นะคะ ก็นำไปคาดหัวได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีลักษณะเป็นหมวกนะคะ แล้วก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ตัวนี้จะไม่เจ็บหัวนะคะ เพราะว่าใส่แล้วเขาเป็นยางยืดแบบนิ่มๆนะคะ ไม่ทำให้เจ็บหัว แล้วก็ไม่ปวดหัวเวลาใส่แน่นอนค่ะ ตรงนี้ก็ปรับ ปรับขึ้นลงได้นะคะ สำหรับตัวนี้ค่ะ ไฟฉายคาดหัวตัวนี้นะคะ ประหยัดพลังงานนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ที่ทนทานต่อการใช้งานนะคะ สามารถใช้งานได้ยาวนานค่ะ แล้วก็ให้ความสว่างสูงนะคะ
นี่นะคะจะปิดไฟในห้องนะคะ แล้วก็ทดลองส่องไฟดูนะคะ
เดี๋ยวจะลองเปิดไฟดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะว่าไฟส่องสว่างเลยค่ะ นี่นะคะ สามารถปรับระดับได้ด้วยค่ะ พอปิดไฟก็จะมืดเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจไฟฉายคาดหัวกันน้ำตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน myhappyphones เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่สนใจสินค้าตัวนี้โดยเฉพาะค่ะ สามารถติดต่อได้ตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ